สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมผมจะพาเพื่อนๆเพิ่มยอดคนดู live stream สดของ TikTok นะครับ ทำยังไงก็ได้มาดูกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะผมเพื่อนๆ search ที่ Google ได้เลยนะว่า เค เอ็ม social นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เช่นกันนะครับผม หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะผมเพื่อนๆกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะครับ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญอย่าลืมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเรากดสมัครใช้งานกันได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ก็ได้นะผมก็เมื่อกี้ก็ไม่ต้องกรอกอะไรเลยนะผมก็แค่กรอกกดปุ่มสีแดงๆตรงนี้ครับผมก็ ลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะครับผม เอาเพื่อนๆมาในส่วนของคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมเมนูนี้นะครับคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีหลากหลายโลโก้หลากหลายแพลตฟอร์มให้เพื่อนดูเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับผมให้เรามาคลิกที่โลโก้ของ TikTok ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะผมในส่วนของหมวดหมู่นะครับผมก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดวิวเพิ่มหัวใจนะครับผมเพิ่มไลค์นั่นเองนะครับเพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มสตอรี่อะไรก็ว่าไปนะครับเอาให้เพื่อนมาดูในส่วนของ TikTok เพิ่มคนดู stream สดไลฟ์สดตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ บริการนะผมเลือกบริการเพื่อนถูกใจสนใจกันได้เลยนะผมตั้งแต่ สิบห้า นาทีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกันเลยทีเดียว เอาลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์ live stream สดของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เอาเป็น live stream ตัวนี้นะครับผม คัดลอกนะครับผมแล้วก็วางได้เลยนะ จำนวนนะผมขั้นต่ำเขาระบุไว้ที่ ห้าสิบ คนดูของเรานะครับเราใส่จำนวนที่เพื่อนต้องการได้เลยนะผมอยากให้เขาดูกี่คนนะครับก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะ พอกดสั่งซื้อนะผมจะขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดคนดู live stream ของเรากำลังขึ้นมานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอนะผมก็ต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกันนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมแล้วก็ออเดอร์ปัจจุบันของเรานะครับ ตรงซ้ายบนนี้นะผมเป็นเลขรหัสออเดอร์นะผมตรงด้านล่างนะผมก็คือสถานะเนาะก็รอดำเนินการนะผมก็เป็นสีเหลืองนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผม ในส่วนของเติมเงินนะผมก็จะมีหลากหลายช่องทางการเลือกเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะผม True Money Wallet Crypto Currency นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับใส่ยอดจำนวนเงินที่เพื่อนต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลย ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนๆนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะครับผมหากมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะจะติดต่อผ่านเว็บไซต์เลยก็ได้นะผมหรือว่าจะติดต่อผ่าน ไลน์ แอดตรงนี้ก็ได้นะผมหรือว่าคลิกตรงลิงก์ไอคอน ไลน์ ตรงนี้นะผมด้านขวาเนาะก็สแกนแอดไปได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับต่อยอดการเติมนะซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์นะผมครบห้าร้อยบาทนะก็สามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าคนดู live stream เราน่าจะทยอยเพิ่มแล้วนะครับ อันเรียบร้อยนะผมเมื่อกี้คนดูแค่หนึ่ง สอง สามคนเองนะผมตอนนี้กำลังทยอยเพิ่มมาแล้วนะครับผมเป็นสิบสองคนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่คนดูเราเพิ่มมาเป็นหลักร้อยเลยแล้วกันนะครับ ผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้คนดูของเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากเมื่อกี้ก็แค่สิบสอง สิบสามคนนะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสี่คนกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเว็บไซต์ที่จะสามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามยอดคนดูไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆได้นะผมเพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะผมก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะครับ เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เพื่อนเลือกเลยทีเดียว สำหรับวิดีโอนี้นะผมผมก็ต้องขอ จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ